คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ รายจ่ายมากกว่ารายรับ หมุนเงินไม่ทัน ปวดหัวกับการต้องมานั่งคิดเรื่องการเงินที่แสนปวดหัว ทางเราขอนำเสนอตัวช่วยที่จะแก้ปัญหานี้ให้กับคุณ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Modern Spending Trend เป็นสถานที่แบ่งปันประสบการณ์ของคุณ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันถึงปัญหาที่คุณกำลังเผชิญ และเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เพื่อช่วยกันพัฒนาแผนการและแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เยาวชนและคนรุ่นใหม่ รวมถึงผู้ที่ประสบปัญหาทางการเงิน ได้รับความรู้และแนวทางที่มีประสิทธิภาพในการจัดการและบริหารทรัพยากรทางการเงินอย่างเหมาะสม และนี่คือช่องทางโซเชียลมีเดียการเผยแพร่ความรู้ของทางเราทั้ง TikTok และ Instagram กิจกรรมภายในโครงการ ตั้งคำถามเกี่ยวกับการบริหารการเงิน และคำแนะนำด้านการเงิน เพื่อนำไปเป็นข้อมูลสัมภาษณ์ ประสบการณ์การใช้เงินของบุคคลภายในมหาวิทยาลัย และอัดคลิปวิดีโอ ตัดต่อคลิปวิดีโอที่ทำการสัมภาษณ์ และนำไปลงในแพลตฟอร์ม TikTok และ Instagram จัดทำแบบสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับวิดีโอ เพื่อนำมาประเมินการจัดกิจกรรมของโครงการ การดำเนินโครงการ ทางเราได้ดำเนินโครงการมาทั้งหมด 21 วัน นับจากวันที่ลงเนื้อการสัมภาษณ์วิดีโอแรก และแบบสอบถามตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2567 พบว่ามีผู้เข้าร่วมโครงการสามารถทำแบบประเมินได้ถูกต้องตรงตามข้อมูลที่นำเสนอจำนวน 54 คนแบ่งเป็น คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจำนวน 20 คน เป็น 37% คณะวิทยาศาสตร์จำนวน 11 คน เป็น 20% คณะศึกษาศาสตร์จำนวน 8 คน เป็น 15% คณะอักษรศาสตร์จำนวน 6 คน เป็น 11% คณะเภสัชศาสตร์จำนวน 3 คน เป็น 5% คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำนวน 2 คน เป็น 4% และคณะพยาบาลศาสตร์ คณะประมง คณะมัณฑนศิลป์ บุคคลทั่วไปอย่างละ 1 คน เป็นประเภทละ 2% สรุปโครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาทักษะทางการเงินในกลุ่มเป้าหมายผ่านการศึกษา การแลกเปลี่ยนความรู้ และการให้คำแนะนำด้านการบริหารเงินส่วนบุคคล ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต